โอ้ยสงสารมากเลยเนี่ยโดนชน
นะคะ ค่ะ
ในขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
ใช่ไปคอยอำนวยความสะดวกให้นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะนะคะที่มีรถเก๋งไปพุ่งชนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง
เป็นไงแล้วเนี่ยตอนนี้ ค่ะ พุ่งชน ค่ะ ค่ะ
ชื่อ
ดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้อผู้บังคับหมู่งานสถานีทางหลวง3กองกำกับการกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ค่ะ ค่ะ
ก็อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนั่นแหละ
ใช่
นะสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยที่อำนวยความสะดวกอยู่ก็เป็นจราจรอยู่ที่แถวหมู่4ตำบล
ค่ะ
ดีลังอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีอ่ะ
ค่ะ
แล้วตำรวจท่านนี้ท่านก็บาดเจ็บสาหัสเลยต้องนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็ช่วงสัก4
แล้ว
ทุ่มเนาะ
นำฮอไปรับเลยนะ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลพัฒนานิคมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มารักษาตัว นะคะ แต่ว่าแค่3 นาทีก็ต้องกลับมาส่งที่เดิมโดยให้เหตุผลว่าความสูงมีผลกับการ บวมออกในสมองอ่ะคือเอาฮอไปรับแล้วจะพามาอะไรเงี้ยต้องเอาไปที่เดิมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ทางแพทย์ก็เลยตัดสินใจให้นำฮอเนี่ยกลับไปส่งที่เดิม
อื
แต่เพื่อประเมินสถานการณ์วันต่อวันอ่ะคาดการณ์ว่าต้องนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลตำรวจโดยรถยนต์แทน
มค่ะ ค่ะ อ๋อใช้รถยนต์แทนฮอ
ตอนแรกจะรับอ่ะ เอาฮอไปเลยอะไรเงี้ย
คือฮออะก็จะเร็วหน่อย
มี ผลกับความสูงไง
ใช่แต่ว่าอาการก็คือค่อนข้างที่จะสาหัสเนาะแล้วก็มีผลในเรื่องของความสูงด้วยนะคะก็เลยต้องใช้รถยนต์แทนนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ซึ่งทางทีมแพทย์ก็ประเมินว่าดาบตำรวจปิยนันท์เนี่ยเสียเลือดมากแล้วก็มีภาวะสมองบวมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือเป็นอาการที่มีความรุนแรงมากเลยนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าทางสมองไงถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลย
ค่ะ ค่ะ โอ้น่าสงสาร
หรือว่าหากการ รักษาพยาบาลช้าเกินไปก็อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
ในระยะยาวตามมา
ใช
ซึ่งต้อ่งรับการผ่าตัดอย่างด่วนเลยนะ
ค่ะ
เบื้องต้นทางหมอก็ให้ยากระตุ้นเพื่อให้ชีพจรและความดันกลับมาคงที่
อืม
แต่ก็ต้องดูอาการนะหลังจากผ่าตัดอีกครั้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ
เนื่องจากว่าขณะนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
ใช่ นะคะก็ตอนนี้นะก็เอาใจช่วยนะคะขณะที่คนขับค่ะคุณแม่นะคะเป็นผู้หญิงนะคนขับรถเก๋งคันนี้นะคะที่ไปชนดาบตำรวจปิยนันท์เนี่ยนะคะก็ถูกควบคุมตัวแล้วนะคะหลังจากที่ไปพุ่งชนนะคะบอกว่าคือรถเนี่ยสภาพคือไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็พาไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีทันทีด้วยนะคะก็บอกว่าสาเหตุนะที่ไปขับรถพุ่งชนดาบตำรวจปิยนันท์นี้นะคะเพราะว่าหลับในนะคะ
ครับ เป็นผู้หญิง อืม อืม อืม
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะเขาบอกว่ามีการขยับช่องทางเพื่อให้รถเนี่ยวิ่งโดยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ คนขับรถเก๋งคันนี้นะคะสาวคนนี้ก็อ้างว่าพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคอขวดนะคะแล้วก็คือช่วงนั้นเนี่ย
อืม
ทางดาบปิยนันท์เนี่ยก็ยืนคอยอำนวยความสะดวกโบกรถให้อยู่นะคะแต่เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาอะหลับในแล้วก็มองไม่เห็นก็เลยพุ่งเข้าไปชนอย่างแรืงเลยนะคะ
โบกรถอยู่เนาะ อ มแต่มันมีกรวยมีอะไรอยู่ที่จะขยับมัน่ก็น่าจะช้านะ
ใช ใช่จริงๆไม่น่าขับเร็วนะคะล่าสุดนะคะทางด้านของรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ทางผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะก็มีการเดินทางไปเยี่ยมอาการทางดาบตำรวจปิยนันท์ด้วยนะคะตอนนี้อาการก็อย่างที่บอกไปนะคือยังไม่พ้นขีดอันตรายเนาะนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะไปช่วยให้ปลอดภัยโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ
ถ้าขับเร็วเนี่ยอืม อืม ค่ะ